ฮะเอาอยู่ไหมอยู่อยู่อยู่เอาเอาอีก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 
เอาไหมไหน โอ้อยู่อยู่ อยู่เลขตัวนี้อยู่ ไหน เอาอยู่ปะอยู่ปะ
เอาเอา
อยู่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 ตัวไหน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 
เอา
โอ้อยู่
นี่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 คนที่ติดตามนี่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 คนที่ติดตามทางไอ้น้องนโมเนี่ย
เออ
ที่เขาเขียนลงพื้นน่ะ เห็นไหม
เขียนลงตรงนี้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เขียนตรงไหน เขาเขียนยังไง
เขียนเลขสามสองเก้า
ฮะ เขาเขียนยังไงเอาเขียนเป็นไหม
เขียนเขียนแบบนี้เลยนี่เขียนตรงนี้เลยนี่น้องนโมมานี่มานี่จะบอกลูกน้องนโม
เขียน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 ตรงไหน เขียนยังไง นี่คนที่
น้องนโมเขียนแบบนี้นี่
ติด คนติดตามที่แรกอะ
น้องนโม
อืม
เนี่ย
เออ
เนี่ยงวดที่แล้ว
อืม
งวดที่แล้วนะคะ
เนี่ย
น้องนโมเขียนให้
เออ
แล้วก็อย่างนี้
นะคะ FC
เอ อสามสองเก้านี่นะน้องนโม
แล้วก็มีรูป
ลูกหัวใจบ่
หัวใจตรงนี
ใช่หรือเปล่า
้
อืม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูกใน
คะลูก
อืม
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
อืมนะ
งวดนี้มีเลขหนึ่งเอา
เอา เอาแล้ว
อะไรนะลูกมีเลขอะไร
งวดนี้
เอาเลย
งวดนี้หนูมีเลขหนึ่งไหนแบบไหนลูก
อะไรครับ เอาเอาเอาแล้ว
มีหนึ่งแบบนี้
เอา
งวดนี้มีหนึ่งแบบนี้ แล้วก็มี
มีอะไรเนาะ
อะไรนะ
อะไรคะสาม
สาม
สาม
อืม
แค่นี้บอก
งวดนี้มีแค่นี้
ลุงขออีกตัวหนึ่ง
หนึ่งสาม
อืม
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
นี่ยังนั่นลูก
สี่หนึ่งสาม
อะไร
สี่หนึ่งสาม
อะไรคะ
เฮ้ยคนยิงลุกแล้ว
เอา
สี่หนึ่งสาม
ไหน
เอา
มันมีอะไรล่ะ
แถมด้วยตัวหนึ่ง
รูปหัวใจรูปหัวใจ
เอ้
เอ
โอ้
ย
น้องนโมเขียนให้แล้ว
อ
น้องนโมเขียนเลยนะครับ
สี่หนึ่งสาม
เอาคนเก่ง
สี่หนึ่งสาม
คนเก่ง คนเก่ง
โอ้ยนี่รูปหัวใจ
นี่ชอบ
รูปหัวใจเหมือนเดิมอีก
เออ รูปหัวใจเหมือนเดิม
เอ อ
ชอบมาก
เอาเอาเอาดูโอ้ยไวมากเลยโอ้ย
สี่หนึ่งสามแล้วก็รูปหัวใจ
อืม
ไปแล้วทีนี้
เหลือพัดลมใหญ่
โดนใจมาก นี่ นี่นะครับ
มาแล้วไวมากเลย
มาแล้ว ไปแล้ว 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 ไปไหนล่ะ เบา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 
คือบ่ได้เลยลูก
เบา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 ดีใจ
ดีใจ
เออดีใจ
อันนี้ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของเล่นนะครับ
อ่ะนะครับ น้องนาโมเขียนให้เราเด้อทุกคน
อย่าชี้ครับอย่าชี้
เอากระดาษให้น้องเขียนได้ไหม ขอกระดาษนะครับ ขอกระดาษหน่อย
น้องนะ
ขอกระดาษหน่อยมา
เดี๋ยวเอากระดาษยับ
ขอกระดาษย้ำหน่อยมา
เอากระดาษแล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
อืม เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน
หัวใจ
แล้วก็เลขเก้า
เลขเก้าเลขสี่
เกือบไม่ทัน
สี่เลขหนึ่งเลขสาม
เลขหนึ่งเลขสาม
เขียนย้ำให้หน่อยครับ ผม เขียนตัวใหญ่ๆเลยครับ เขียนย้ำให้หน่อย
เขียนเลขให้นะคะ FC
เขียนย้ำให้หน่อยครับ
น้องนโมเขียนให้อ่ะเขียนย้ำ
อืม
สี่หนึ่งสาม
อันนี้
อืม นี่น้องก็เขียน
เก๋เขียนเก๋เก๋เขียน
เนาะ
เอาเอาเอากระดาษกับปากกาให้น้องเขียนเบิ่งอีกที่หนึ่งดู
เออ
เขียนเขียนตามเลขเก่าเลยก็เลขสี่
มีปากกาไหม แต่ว่าอันนี้มันก็ชัดอยู่นะคะ
สี่หนึ่ง
FC
ที่แรกเขาเขียนหนึ่งแล้วก็เขียนเลขสามแล้วก็เขียนเลขสี่ข้างหน้าอ่า
นี่เขามาเขียนเลขเก่าที่หลัง
ฮะ
นี่เลขเก่าเขามาเขียนที่หลัง
มีเลขเก้าด้วยเหรอ
มีเก้าอีกบ่
ใช่นี่เลขเก้า
เอาอย่างนั้นก็
แล้วก็มาเขียนหัวใจ เขียนเลขเก้าแล้วก็เขียนหัวใจ
มีเลขสี่อยู่เลขเลขมีเลขอยู่สี่ตัวเนาะ
มีเลขห้าตัว นี่เลขศูนย์
ไม่มีมีเหมือนเดิม
ตัวไหนเหมือนเดิม
เขาจะเขียนเหมือนเดิมครับ
อืม
อันนี้คือต้นตำรับเขาของแท้ต้องมีหัวใจนะจำไว้ไม่ใช่
หัวใจ อ่า
เออ
เลขศูนย์นะ
บ่ต้อง
เออไม่ใช่
น้อง
บ่ต้อง
เลขศูนย์
เ
มือ
แต่
เออ
งวดนี้เขาเขาเขียนเลขเขาเขียนเลขหนึ่งก่อน แล้วก็เลขสามแล้วก็มาเลขสี่แล้วก็มาเลขเก้าแล้วก็มาเลขหัวใจ
เออ
ใจ
นี่ต้องมีลายเซ็นเขา
หัวใจคือเลขเลขหลักเขาเนาะ
เออ
เขาให้แค่นี้แหละ
เออ
เขา
เขาให้ก็ให้เลย
เกือบไม่ทันนะคะ
สี่หนึ่งสาม
เกือบ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องตาดีหลายตาใจ
ไก่
เลข
มันไม่ชัด
ที่สุดคือ
เอาเขาพากันเห็นอย่างไร
เก้า
เบื้องลายมือดูลายมือน้องนะโม นี่ดูลายมือน้องนะโม
ดูลายมือน้องนโม
เขียนนะคะ F
นี่น้องนโมมาแล้วนะ
ไหนลูกมาบอกหน่อยลูกตัวอะไรคะนี่
เขาบอกว่าเขาให้ตัวไหนบนหนึ่งนี่คือ
เขาเขียนหนึ่งเขาเขียนสามแล้วเขาเขียนสี่แล้วก็เขียนเก้า
ตัวไหนนี่เขียนแบบไหนเอาเอา
นี่ อันนี้เลขหนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็เขียนเลขสาม
สาม
แล้วก็เขียนเลขสี่
สี่
แล้วก็เขียนเลขเก้า
แล้วเขียนเลขเก้าแล้วก็รูปหัวใจ
แล้วก็รูปหัวใจ
เอ
เออ
แต่ตัวสุดท้ายไม่ต้องไปนับเด้อ
ต้องไปนับ
ตัวสุดท้ายไม่ต้องไปนับตัวเลขเก้าไม่ต้องไปนับก็ได้
อืม
เอาเอาหนึ่งสามสี่
ครับ
หนึ่งสามสี่
เก้า
ไหนรูปหัวใจตรงไหนลูก
เลือกก็รูปหัวใจ
บอกว่ามีหนึ่งเขารีบเขียนหนึ่งให้เลยค่ะ
อืมเขาว่าเขาว่าเลขวันนี้มีหนึ่งเหมือนกัน
ครับมีหนึ่งเขาบอกว่าเด่นหนึ่ง
อืม
เด่นหนึ่ง
อัพกล่องเนาะ
เขียนบนรถ
เอาสองคนเนาะ
อืมน้องนะโม
เนี่ย
ไปแล้ว
เขาถ่ายสองคนรวมกัน
อย่างวะ
ถ่ายรูป
แค่เขียนให้หน่อยเอา
อะเขียนเขียนเขียนซ้ำให้ดูหน่อยนี่นี่ตามตามที่น้องก็เขียนไว้น่ะ
อืม
มันไม่ชัดขนาดนั้น
อืมนี่ไง
เขียนให้มัน
แต่แต่ตอนแรกน้องเขียนมันไม่ชัดขนาดนี้
เขียนให้มันชัด
น้องเพชรเขียนใหม่ดิ เอาตามคลองเดิมน่ะ
นี่ไง นี่เอา
พอแล้วนี่ชัดแล้วเอานี่แหละรูปรูปหัวใจแล้วก็สี่หนึ่งสามนี่อะ
สี่หนึ่งสาม
เอานะครับผมที่เขียนตามน้องเนาะเขาเขียนอะไรฮะเขาเขาว่าเขาเขาเขียนว่าเขียนหนึ่งอย่างนี้เนาะหนึ่งเออหนึ่ง
พอแล้วนี่นะเอากระดานมาเขียน
ฮะหนึ่งแล้วก็อะไรเขาเขียนน่ะ
จะบอกเขียน
เขาเขียนหนึ่ง
อะอะพอแล้วถ้างั้นพอแล้วเขียน
เออกินพอไปกินสิพี่สมุทรพอล่อ
แล้วก็สาม
ตายาย
ดาราเขา
แล้วก็สี่
หัวใจ
แล้วก็เก้าเขาเขียนอย่างนี้ แล้วแล้วก็รูปหัวใจ
จบพี่น้อง
อย่างนี้ เอานี่ตามนี้แหละเขาเขียนตัวแรกหนึ่งแล้วก็สามแล้วก็สี่แล้วก็เก้าแล้วก็รูปหัวใจเอา
ผมถ้าถ้าถ้าให้ผมตัดนะ
ฮะ ตัด
ตัวนี้ไม่ต้องไปเอา
เลขเก้า
เลขเก้าไม่ต้องไปเอา
เขา
เอาตัวไหน
ขียสามตัวแค่นั้น
เอาเอาสามตัวแค่นั้นตัวสุดท้ายไม่ต้องเอา
อืมใครจะเอาก็เอาไป
ใครจะเอาก็เอา
แต่น้องเขาเขียนที่แรกก็คือสี่หนึ่งสาม
ครับ
สี่หนึ่งสามคุณตา
สี่หนึ่งสามเลยแหละคุณตาละวะ
อืม
เก่าบ่เก่าบ่เอา
ก็บอกเอาเอาแล้วใครจะเอาก็เอาไปเนาะ
เอางวดงวดที่แล้วเพิ่นก็เขียน
โอเค
สามสองเก้าเจ็ดคือกันนี่ล่ะถ่ายเป็นเจ็ด
อืม น้องเขาเขียนหนึ่งสามสี่เก้านะครับเก้าเขียนที่หลัง เขียนหนึ่งเขียนสามแล้วก็เขียนสี่นะครับแล้วก็เขียนเก้าอ่ะทุกคน น้องนโมเขียนให้นะครับ น้องน้องนโมเขียนลงดินอีกนะครับ เขียนลงดินที่ไรออกที่รอบนั้นนะครับ น้องนโมงวดที่แล้วก็เขียนให้329งวดนี้เขียนให้ 1349 นะครับ โอเคนะครับ
ใจอีกเอ้ย
นี่ทำให้ซ้ำหัวใจดิ
เลขอะไรเมื่อกี้หนูเขียนเลขอะไรคะลูก
โอ้หนูไม่รู้ เขียนแล้วเขียนเลย
ไม่รู้ตอบวันโยกเลย
เออหนูไม่รู้
เมื่อที่แล้วหนูบอกหวยถูกเหรอฮะฮะมันสมบ่
ไหนให้น้องถือจ้ะ
ของแท้ต้องมีอะไรนะเมื่อกี้ของแท้ต้องมีหัวใจเหรอคะอ่าดูตรงไหนตรงไหน
ของแท้ต้องมีหัวใจ
นี่ น้องนโมเขียน
เดี๋ยวท่านผู้ชม
เขียนหนึ่งเขียนสามแล้วก็เขียนสี่
เราจะเขียนให้ดูชัดๆนะครับเพราะว่าดู
นี่ เขียนเต็มๆเนาะ
ไม่ค่อยชัดเนาะนี่
นี่นะครับ
จะเขียนตามที่น้องนโมเขียนนะครับจะเขียนตามที่น้องนโมเขียนนี่มีรูปหัวใจแล้วก็สี่หนึ่งสามแต่มีมีอยู่ตัวหนึ่งห้อยท้ายมาเลขเก้า
เก้าห้อยท้ายเนาะ
เออเก้าห้อยท้ายมาตัวหนึง
เก้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าสี่นะ
เออ
เก้าอยู่หน้าสี่นะ
อ่ะแสดงว่าผิดวันนี้
อ้าวเปลี่ยนก็ได้อ่ะเปลี่ยน
ครับ เก้าอยู่หน้าสี่
เก้าอยู่
เอามาอยู่ก็นอกขอบไปเลยอ่ะนอกขอบเลย
เออนี่แหละ
นี่
จะมีตัวหนึ่งห้อยมาอย่างนี้
รูปหัวใจหน้าเก้า
อันนี้ชัด
เนาะเออนี่แหละ
อันนี้ชัด
ครับ
อะไรนะครับ อ๋อซีเหรอ
เก็บไม่อยู่
นี่
จัดไปนี่น้องนโมเขียนลงดิน เขียนทีไร
เอา
เขียนให้สามงวดเข้าทั้งสามงวดนะครับนี่น้องนโม
เอาว่างไว้ไกลๆดินนี่เนาะครับ
ใส่ลำครับผมเขียนหน่อย
นี่เอาต้นตำรับตัวนี้
โอ้ต้นตำรับเพื่อนน่ะ
แมน
เขียนลงดินก็ต้องเอาไว้กับดินบ่
แมนเอาไว้กับดินไหมครับ
เอา
เขียนสี่เลยบ่
ผมเอาขากล่องนี่
เอาขากล้อง
เอาเอาเอาพี่น้อง
พี่น้องรอคอยทั้งประเทศ
ได้แล้วน้องนโมนะครับ
รอคอยทั้งประเทศครับ
น้องนโมงวดที่แล้ว329งวดนี้ 413 เขียนให้สี่ตัวก็คือ 9413 นะครับ
ของน้องนะโม
เอาอยู่ไหมอยู่อยู่อยู่เอาเอาอีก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 
อยู่ปะอยู่ปะ
เอาเอา
อยู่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 ตัวไหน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 
ตัวนี้บ่เออ
อยู่อยู่
อยู่แถวเอา
ที่มันอยู่คักอยู่แน่บัดเทอนี่เอาเอานี่เด้อนี่นี่เอาเอาเอาอยู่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  อยู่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 
โอ้
แท้อยู่อยู่
เอาอยู่อยู่เอาตัวใดละบัดที่นี่
ปูลง
ตัวใดละบัดที่นี่
ไหนตัวไหนเบิ้ง
เอาอะไรละ
ตายแล้วลูกมันตายแล้วมันตายแล้วเก็บเก็บมันตายแล้วตายแล้วเก็บเฮ้ยเฮ้ยคือศูนย์นะแกคือศูนย์นะแก
เขาเทือบตัวใดละบัดที่นี่
ตัวไหนล่ะคือศูนย์นะแก
เอาเอา
ยังเนาะบ้านนี่
เอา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 
สื่อสารเหรอเอาลบเบิ้งลบเบิ้งเอา
เอา
เอา
เอาไปศาลแล้วที่นี่ไปศาลแล้ว
เอาไปให้ป้าก่อนให้ยายก่อนไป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 
โอ้
เออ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 
เก้าสี่หนึ่งสามเด้อน้องนโม
เออจ้า
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าสี่หนึ่งสามสี่หนึ่งสามนะครับสี่หนึ่งสามสี่หนึ่งสามนะครับน้องนโมเขียนให้เด้อน้องนโมเขียนลงดินนะครับสี่หนึ่งสามแล้วก็เขียนเก้าตามหลังนะครับสี่หนึ่งสามแล้วก็เขียนเก้าตามหลัง ตัดเอาเองเด้อทุกคนนะครับ น้องนโมเขียนลงดินทีไรออกทุกงวดนะครับ